ถ้างั้น การเรียงลำดับรูปสระ เพราะถ้าเกิดให้มาเรียงเดี๋ยว เรียงไม่ถูกอีกนะคะ อ้าวดูเขาเรียงยังไงในพจนานุกรม เห็นไหม เขาจะไม่เรียงเป็น R R E E แล้วใช่ไหมคะแต่เขาจะเอารูปสระมา มาวางเรียงในลักษณะนี้อันนักเรียนดูเขาเรียงยังไง นะคะ เวลาเราเปิดพจนานุกรมอ่ะเราจะได้ไล่ถูกเวลาเราหาคำ นอกจากเราจะดูพยัญชนะแล้วดูอะไรคะ ดูที่ ดูที่สระเดี๋ยวถ้าวันนี้เราทำกิจกรรมตรงนี้ไม่พอเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทำใน ชั่วโมงต่อไปนะคะ ชั่วโมงหน้าเนี่ยจะให้นักเรียนเรียงกันให้สนุกสนานเลย นะ ฝึกกันให้สนุกสนาน เอาให้ชนิดที่แบบว่า ต่อจากนี้ไปฉันเรียงได้แล้วฉันไม่ต้องเปิดพจนานุกรมแล้วนอกจากหาความหมาย นะ นี่การเรียงลำดับรูปสระในพจนานุกรมมีอย่างนี้นะคะ รูปสระยี่สิบเอ็ดรูปนักเรียน เมื่อเรานำมาผสมกันเนี่ยมันจะเกิดเป็นเสียงสระ นะคะ ถามว่า ไม้หน้ากับวิสัญชนีเนี่ยเกิดเสียงสระอะไรคะ ไม้หน้าเมื่อมาผสมกับวิสัญชนีเกิดเสียงสระอะไร เออเสียงสระเอะเห็นไหม รูปสระเมื่อนำมารวมกันจะเกิดเสียงสระอีล่ะสระอีเกิดจากรูปสระอะไร สระอีเกิดจากรูปสระอะไร
เท่ากับลบ
ฮะ เวลาเราเขียนสระอีเราจะเขียนสระอีก่อนแล้วมีอะไร มีขีดหนึ่งใช่ป่ะเพราะนั้นเกิดจากรูปสระอะไร
ศาสตร์
พินอีกับ
ต่อไปข้อที่
เออถูกต้องฝนทอง สระเอือมีรูปสระอะไรบ้างสระเอือ
ตอบตอบตอบก่อน
สระเอือ ไม้หน้าเนี่ยสระเอือเนี่ย
ตอบไป
ไม้หน้า
แล้วนะคะ
พินอี ฟันหนู ตัวอ วิสัญชนีเห็นไหม นี่แหละ รูปสระเมื่อมานำมารวมกันมันจะเกิดเป็นเสียงสระ รูปถึงน้อยกว่าเสียงเพราะมารวมกันแล้วมันเกิดได้หลายเสียงนะคะ พอจะเข้าใจอย่างตรงนี้
อ้าวข้อหก เจ็ดสองหารด้วยแปด เป็นไหมคะ ก่อนว่าข้อสอบ
ลองทดลองสักสองข้อไหม
แปด
ทดลองวันนี้ก่อน
หาร
สองข้อ
ก็ได้
แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้า
ถามว่าเป็น
มีให้ทำเยอะเลย
แล้วได้เท่าไหร่
เสร็จหรือยังคะตรงนี้
เป็นอะไร
เสร็จยัง
ตัว
อ่ะเสร็จแล้ว
ได้อะไร
นักเรียนลองไปเรียงคำให้ถูกต้องตามหลักการใช้พจนานุกรมตามหลักตรงนี้
อ่า ได้
คำที่ให้มานี้จะเป็นคำที่ มีพยัญชนะเหมือนกันหมดแต่ต่างกันที่สระ เมื่อชั่วโมงที่แล้วที่เราทำมา พยัญชนะต่างกันหมดใช่ไหมคะแต่วันนี้พยัญชนะตัวแรกเหมือนกันหมดต่างที่สระอ่ะลองทำดู
ตอนนี้ นะคะนักเรียนก็
อ้าวเรียงเร็วเรียงคำใดมาก่อน
ก็ได้แล้วนะว่านักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องของตรรกยะมากน้อยเพียงใดนะคะในทั้งหมดหกข้อที่ให้ลองทำไปนะ ประเมินตนเองก็น่าจะรู้แล้วนะคะซึ่งอันนี้ให้ประเมิน นะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องถามใครเพราะนักเรียนถามแล้วนักเรียนก็ไม่ไม่รู้ตัวเองว่าทำได้ไม่ได้นะคะคิดเองถ้าไม่ได้ก็ต้องไปทบทวนอย่างมากเลยนะ อันนี้เรื่องเกี่ยวกับจำนวนตรรกยะเนี่ยเราเห็นว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะเราก็นำมาใช้ นะ ในชีวิตชีวิตประจำวันมากมายนะ อย่างเช่นเวลานักเรียน ไปเที่ยวกับเพื่อนๆใช่ไหมคะไปเที่ยวกับเพื่อนๆและนักเรียนก็ทำไมไปทานอาหารเวลาทานอาหารนักเรียนก็บอกว่าให้เพื่อนทำไมคะ ออกไปก่อนแล้วเราก็มาทำไมกันเฉลี่ยกันใช่ไหมคะหรือเวลาเราทานแล้วเราก็เฉลี่ยกันเลยทีนี้ในการทานบางครั้งเนี่ย นะเวลาเฉลี่ยกันแล้วมันลงตัวไหมคะ ไม่ลงตัวมันก็ต้องมีละมีเศษอ่าเศษบางทีถ้าหารจริงๆแล้วเศษบางทีมันเป็นอะไรคะมันเป็นเศษที่ว่าเราสามารถหา เหรียญที่เราต้องการตามที่หารออกมาได้ไหม ได้ไหมคะ ไม่ได้เราก็ต้องทำไมใช้วิธีการทำไมคะปัดเศษ นะคะนะโดยวิธีการแก้ใช้แก้สถานการณ์ให้ถูกต้องอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูแบบฝึกหัดข้อต่อไปเปิดหนังสือเลยค่ะ ให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัด
อ้าวคำใดมาก่อนเร็ว อ่ะกราม กราม กล้าม กุ้ง ก้าวอ่ะดูที่ถูกไหม
ข้อที่ใช่นักเรียน
ถูกไหม อ่ะข้อสองอ่ะ
มีการบ้านที่เหมือนกันดูแบบฝึกหัดตอบ
อ่ะทำข้อสองเดี๋ยวถาม
ข้อที่สามใหญ่นะคะข้อย่อยแปดข้อ ทำเหมือน
อย่าลืมพิจารณาพยัญชนะตามด้วยพยัญชนะมาก่อนพยัญชนะตามด้วยสระ
ก็ตอบว่าเป็น เป็นเพราะอะไรนักเรียนก็ให้เหตุผลมา งั้นหกข้อนี้ถูกนะคะ บอกแล้วนะคะว่าให้ทำออกมา เพราะนั้นทำออกมาให้ถูกต้อง ต่อไปดูข้อ
เอาอะไรมาก่อนเร็ว
บ้านได้ไปแล้วนะคะ
อะไรมาก่อนคะ กาบ
ต่อไป
แล้วอะไร อะไรมาก่อน เอาเอา จะเอากลับหรือก้อย เอาใหม่อะไรมาก่อน อ่าบางคนก้อยบางคนกลับ เอาไก่ไหม อะไรคะ กลับ แล้วอะไร อ้าวเกิดอีกอ่ะไปคนละทิศแล้วเพราะนั้นดูเฉลย ได้ยังทีเนี้ย
ร้อยละ
พยัญชนะตามด้วยพยัญชนะมาก่อนพยัญชนะตามด้วยสระ
ไทย
คำว่าก้อยเนี่ยกอไก่ กับก็กอไก่ใช่ไหมคะ แต่พยัญชนะตามด้วยพยัญชนะคือกอมาก่อนอันนี้ก็กอบออีกอ่ะแล้วทำไงอ่ะนี่ก็กองอ เพราะนั้นดูที่อะไรละดูสระก้อยมีสระไหม ไม่มีรูปสระให้เราเห็นใช่ไหมคะเพราะนั้นดูพยัญชนะตัวที่สาม เพราะนั้นตัวนี้แน่นอนมาก่อนอยู่แล้วตัวต่อมาก็คือไม้หันอากาศ
สามผลสิบบาท
ได้ยัง
นาวเนี่ยสามผล
อ่ะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาทำกันใหม่นะคะ
นาวได้
จะมีกิจกรรมมาให้เรียนทำหลากหลายเลยนะ อันนี้ตอนนี้ดูคนรูปหล่อไปก่อน
ใครใครคิดวิเคราะห์ยังไง ยังไงบอกได้อ่ะว่ามา แล้ว เอานักเรียนคิดว่าจะ
อ่าวันนี้มีใครสงสัยไหมคะ
โจทย์เนี่ย
ลองไปทบทวนนะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าจะให้ทำหลายๆข้อ อ่ะวันนี้เวลาจะหมดละไปดูที่สำนวนไทยนะคะอ่านมาพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สามผลสิบบาท
ลิ้นกระด้างคางแข็งหมายถึง เออ ห้องนี้เป็นอย่างนั้นไหม เออครูพูดคำหนึ่ง นักเรียนเถียงมายี่สิบ พวกนี้เขาเรียกว่าอะไรลิ้นกระด้างคางแข็งปากกล้าเถียงไม่ลดละละ พอพูดต่ออีกสองมาอีกสี่สิบอย่างเงี้ย นะ ปากกล้ามากเถียงตลอด นะ ส่วนใหญ่เราจะได้ยินแต่ว่าอะไรคะเถียงอะไร เออเถียงคำไม่ตกฟากแม่มักชอบว่าใช่ไหม คนที่ตอบถูกแสดงว่าแม่ว่ามาประจำ นะ
เอาสามไปหาร
อ้าววันนี้นะคะกลับไปทบทวนนะ ชั่วโมงหน้าเรายังอยู่ในเรื่องเดิมของเราก็คือการใช้พจนานุกรมนะคะจะเป็นการฝึกนักเรียนในเรื่องของการ เรียงลำดับคำแล้วก็ทบทวนในเรื่องอื่นๆที่เรียนผ่านมานะคะมีใครสงสัยไหม อ่ะถ้าไม่มีวันนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะสบายดีค่ะ
ราคานักเรียนบอกหนึ่งผลว่าหนึ่งผลแม่ซื้อมาราคาเท่าไหร่ ป้า